สวัสดีครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรยังอยู่ที่เดิมครับเสื้อผ้ายังชุดเดิมอยู่นะครับ อยู่ป่า ติป่าเต็งรังที่เดิมนะครับ ป่าผัดใบนะครับ ผมวันนี้ตามใจพี่ติ๊กครับ ถ่ายดอกกล้วยไม้ดินนะครับ ผมฉัตรมงฉัตรมรกตนะครับ ผมมาเลยครับ มาดูกันเลยครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ฉัตรมรกตหรือว่าเอื้องภูเขานะครับนี่ครับผม ซึ่งเดือนที่แล้วเขาสวยมากท่านผู้ชมสวยจริงๆตรงนี้สวยจริงๆดูสิดอกเขาจะโรยแล้วผมเพิ่งผมเพิ่งค้นเจอว่าเขาเป็นอะไรเป็นสายพันธุ์อะไรยังครับเพิ่งหาเจอนะครับนี่ครับเนี่ยจนจะโรยหมดแล้วท่านผู้ชมสวยไหมล่ะ เนี่ยถึงเรียกว่าเอื้อง ฉัตรมรกตเพราะว่าปลายยอดเขาจะเป็นสีเขียวอมเหลืองครับเหมือนสีมรกตนะครับผมนี่เรียกว่าฉัตรมรกตซึ่งเป็นกล้วยไม้ดินนะครับผม กล้วยไม้ดินนะครับมีเง่าอยู่ใต้ดินมีหัวเล็กๆเหมือนกับบัวสันโดษแล้วเขาจะมีใบเลี้ยงสองใบแค่นี้ตลอดตลอดตลอด ตลอดตลอดอายุเขานะครับอายุเขาแค่ปีเดียวนะครับผมไม่ถึงปีครับไม่กี่เดือนเขาก็แค่เป็นพืชฤดูสั้นๆนะครับแค่หน้าฝนนะครับดูลักษณะใบลักษณะใบเขานะครับผมเป็นเป็นใบลีนะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับผมนี่นี่ สวยไหมล่ะท่านผู้ชมเป็นรูปหัวใจเลยมีขีดมีเส้น สีเขียวอ่อนๆเหมือนกับหยกเหมือนกับ หยกนะครับ นี่แหละครับนี่ลักษณะของเขาครับ สวยหนึ่งเลยครับนี่นี่ นะครับเหมือนกันเลยครับนี่ ฉัตรมรกตพบมากที่สุดในมีภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็พม่านะครับแล้วก็ลาวนะครับผมนี่ครับ เป็นกล้วยไม้ดินเล็กๆครับ สวยเป็นอัญมณีป่าเต็งรังอีกอย่างนึงนะครับผมท่านผู้ชมดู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  สวยมากเลยต้นนี้เนี่ย ผมจะไม่ผมเก็บไปสี่ต้นแล้วนะครับ ครับผมใครสนใจก็ทัก ก็ทักมานะครับ นี่นะครับ ฉัตรมรกตนะครับหรือว่ากล้วยไม้ดินนะครับนี่แหละครับนี่ ฉัตรมรกตนะครับเขาสูงได้แค่สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมลักษณะเป็นต้นลำต้นสั้นเตี้ยใบจะลาบไปกับดินนะครับสองใบเลี้ยงแค่นี้เองตลอดชีพตลอดอายุเขานะครับผมเป็นมีเห็นจะเห็นเขาได้เฉพาะหน้าฝนนะครับเขาจะขึ้นพอหน้าแล้งเขาจะทิ้งใบทิ้งต้นตายไปนะครับผมขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับผม นะครับ ฉัตรมรกตเป็นพืชสองใบตลอดชีวิตนี่ครับเนี่ยสองใบอย่างนี้ครับนี่เป็นรูปหัวใจสวยครับนี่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  ดอกเขาจะโรยหมดแล้วท่านผู้ชมสวยก่อนสวยกว่านี้อีกเยอะมากเลยครับนี่ เป็นแถวเลยตรงนี้แถวเนี้ยนะ เนี่ยพอมาเจอมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วแต่ก็ต้องตัดสินใจถ่ายครับถ้าไม่ถ่ายตอนนี้ปีหน้าก็ให้ได้ถ่ายนะครับ ก็ เนี่ยครับเขาเป็น เป็นกล้วยไม้ดินนะครับผม เวลาดอกบานเต็มที่นะครับ ดูนี่กันนี่นี่ดอกบานเต็มที่จะมีแค่ ศูนย์จุดสาม เซนนะครับ ตีเมตรนะครับ กลีบดอกนะครับ มันจะดูจะเป็นสีเขียว เกสรจะสีเหลืองนะครับ เขียวอมส้มอมเหมือนสีมรกตนั่นแหละครับ ดูดูชัดๆนะครับ นี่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 กล้องผมซูมได้แค่นี้เองท่านผู้ชมนี่กล้องผมได้แค่นี้เองนี่แหละคือฉัตรมรกตเขานะครับ นี่ครับผม ออกดอกในในต้นเดือนสิงหานะครับ แล้วจะทิ้งพอฤดูแล้งก็จะทิ้งต้นไปเลย เขาก็จะอยู่แค่นี้นี่ ความสวยของเขานะครับนี่ วันนี้นี่แหละครับนี่นี่แหละครับฉัตรมรกตนะครับ ผมดูยาวๆนะครับนะต้นเล็กๆก็มีครับนี่ ต้นนู้นก็มีครับนี่ใกล้ๆเลยนี่ ฟุ๊บนี่ครับนี่นี่ นะครับ สวยๆนะครับนี่ โอ้ปุ๊บขอโทษนะครับ นะครับ ไหนครับพี่ติ๊ก ครับเราดูกับพี่ติ๊กแล้วนะครับผมวันนี้มาเก็บโด่ไม่รู้ล้มนะครับ ที่ป่าเต็งรังแถวบ้านนะครับ อันนี้พาพี่ติ๊กมาถ่ายสมุนไพรครับ สนองความแก้แกอยากถ่ายดอกไม้ครับนี่ครับนี่ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับนี่สวยๆนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ผมดอกกล้วยไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เรามีอะไรดีๆมาเสนอตลอดสำหรับสมุนไพรแถวภาคอีสานแถวสกลนครนครพนมนะครับ สนใจตัวไหนทักได้นะครับผม ขอบคุณครับ